สวัสดีครับพบกับครูพี่แขกอีกแล้วนะครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ หลายๆคลิปนะครับที่ครูพี่แขกได้ทำคลิปไปก็คือเกี่ยวกับคนที่ไม่อยากเป็นทหาร หรือว่าคนที่ต้องการผ่อนผัน อะไรต่างๆมากมายครับ อันนั้นคือคลิปที่ผ่านมาแต่วันนี้เราจะมาทำคลิป สำหรับคนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือคนที่ต้องเป็นจริงๆนั้น จะต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างล่ะ เดี๋ยวลองฟังในชมในคลิปนี้ครับหลักๆเลยนะครับในการฝึกทหารนั้นนะฮะจะมีด้วยกันอยู่ สองวิชาใหญ่ๆก็คือ 1 วิชาบุคคลท่ามือเปล่านะฮะ แล้วก็ 2 วิชา บุคคลท่าอาวุธ แต่ทีนี้สองวิชานี้ครับ เราจะยังไม่พูดถึงก่อนเราจะมาพูดถึงอีก วิชาหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า เป็นสถานี ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย มันคือยังไงล่ะเดี๋ยวลองฟังดูในการฝึกทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นของทบทรทอนะฮะ จะต้องมีการทดสอบ ร่างกายด้วยกันทั้งนั้น ในการทดสอบร่างกายนั้นจะมีด้วยกันอยู่4ท่าหลักๆก็คือ1นะฮะคือท่าดึงข้อ 2ท่าดันพื้น 3 ท่าซิทอัพและ4นะฮะก็คือท่าวิ่ง หลายๆคนถามว่าแล้วผมจะดึงข้อยังไงล่ะ ผมจะดันพื้นยังไงล่ะจะวิ่งยังไงล่ะ เดี๋ยววันนี้ครูพี่แขกครับจะมาสอน ท่าเบสิกหรือพื้นฐานนะครับต่างๆนะครับก่อนที่จะไปทดสอบทั้ง4ท่านี้ได้นั้น จะต้องเริ่มกันยังไง ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เพื่อนจะดันพื้นได้ดึงข้อได้ซิทอัพได้นะครับทีนี้เดี๋ยวครูพี่แขกจะเน้นก็ว่าถ้าเราจะดึงข้อหรือว่าดันพื้นได้นั้นน่ะ พื้นฐานมันคืออะไรครับง่ายๆเลยวันนี้ครับ ครูพี่แขกกินข้าวอยู่ What the fuck? พื้นฐานของการที่จะดึงข้อได้ดันพื้นได้นั้นก็คือ กล้ามเนื้อข้อมือ เราก็ทำการบริหารกล้ามเนื้อข้อมือซะก่อน ตอนนี้คุณแขกกินข้าวอยู่ก็เห็นขวดน้ำแล้วก็ บริหารข้อมือ แบบนี้ เน้นข้อมือก่อนนะฮะ แบบนี้บ้าง ซ้ายบ้าง ทำแบบนี้ทุกวันนะครับให้ได้ วันละ100ครั้ง นี่คือการฝึกกล้ามเนื้อข้อมือ หลังจากที่เราบริหารกล้ามเนื้อข้อมือครับมาได้สักพักหนึ่งแล้วจนเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรานั้นแข็งแรงต่อไปแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อต้นแขนนะฮะ เช่นเดิมครับพยายามใช้สิ่งของรอบตัวเองตอนนี้ครูพี่แขกอยู่ในครัวก็ต้องใช้ เขียงครับ ง่ายๆครับแล้วก็ บริหารเลยครับ เพื่อนๆนะครับก็ทำแบบนี้ วันละ100ครั้งเช่นเดียวกัน ทำไปจนกว่ากล้ามเนื้อต้นแขนเรารู้สึกว่าแข็งแรงแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากที่เราได้ทำการครับ บริหารข้อมือแล้วนะครับแล้วก็ ต้นแขนแล้วรู้สึกว่าทั้งกล้ามเนื้อข้อมือและต้นแขนเราแข็งแรงแล้วครับต่อไปเราจะเริ่มมาทำในท่า ดันพื้นกัน แต่ในการดันพื้นเริ่มแรกนั้น ครูพี่แขกอยากให้น้องๆครับ เขาเรียกว่าจัดระเบียบร่างกายก่อนโดยนิ้วทั้ง5แบบนี้นะครับให้เรียงชิดติดกัน ในช่วงแรกครับเราจะยังไม่ใช้ขาดันก่อน เราใช้แค่เข่าฮะหัวเข่าก่อน พูดอย่างนี้อาจจะงงครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการก่อน นี่ฮะ เราก็ใช้เข่าครับตรงนี้ เป็นฐานก่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้มือนะฮะ ดันลักษณะแบบนี้ ในช่วงแรกนะครับให้เพื่อนฝึกก่อนจนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรามันรับ กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อข้อมือรับน้ำหนักตัวได้แล้ว ก็อย่างที่คุณพี่แขกบอกครับทำเหมือนเดิมครับวันละ100ครั้ง ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับจนรู้สึกว่า กล้ามเนื้อข้อมือและแขนเรา รับน้ำหนักตัวได้แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มในท่า ต่อไป หลังจากที่กล้ามเนื้อข้อมือและกล้ามเนื้อแขนเราเริ่มรับน้ำหนักตัวได้แล้วต่อไปเราก็จะมาเริ่ม ปฏิบัติในท่าดันพื้นที่ถูกต้องเน้นย้ำนะครับว่า จะต้องเป็นท่าที่ถูกต้องเท่านั้นโดยการจัดระเบียบร่างกาย นิ้วทั้ง5เรียงชิดติดกัน ส้นเท้าชิด ลำตัวต้องตรงฮะ ไม่โด่งหรือแอนเดี๋ยวลองมาดูนะครับ เริ่มเลย ให้น้องๆครับปฏิบัติแบบนี้นะครับเหมือนเดิมครับวันละ100ครั้ง โดยที่เริ่มครั้งละ10แบบนี้ไปเรื่อย ทำจนกว่า ร่างกายเราจะรับน้ำหนักได้หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อแขนขาเริ่มรับน้ำหนักตัวเองได้แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการครับทดสอบโดยการจับเวลานะครับว่าภายใน2นาทีนั้นเราสามารถปฏิบัติในท่าดันพื้นได้กี่ครั้งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะสำหรับนี้คุณแขกไปก่อนนะครับ